สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูจุรีพรนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องของหรมและครนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปนี้เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบ ซึ่งการแยกตัวประกอบนั้นมีหลายวิธีในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณนั่นเอง ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ความหมายของการแยกตัวประกอบก่อนว่าการแยกตัวประกอบนั้นคืออะไรค่ะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดนะคะ หมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนั้นในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะ นักเรียนยังจำคำว่าตัวประกอบเฉพาะได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ และจำนวนเฉพาะล่ะคะจำได้ไหมเอ่ย จำนวนเฉพาะเป็นจำนวนที่มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และจำนวนนับนั้น เช่น2มีตัวประกอบคือ1และ2 3มีตัวประกอบคือ1และ3 5มีตัวประกอบคือ1และ5ค่ะ ยกตัวอย่างจำนวนเฉพาะนะคะจำนวนเฉพาะได้แก่2 3 5 7 13 17 23 และอื่นๆค่ะ นะคะมาทบทวนในเรื่องของการแยกตัวประกอบมีทั้งหมด5ข้อ ข้อที่1 9 เท่ากับ3คูณ3นักเรียนคิดว่าถูกต้องไหมคะ ข้อนี้แยกตัวประกอบได้ถูกต้องไหม ข้อที่1ถูกต้องนะคะ ข้อที่2 12 แยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ4นักเรียนคิดว่าถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า4ตัวนี้นะคะไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ ข้อที่3 25 เท่ากับ5คูณ5นักเรียนคิดว่าแยกตัวประกอบได้ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่4 48 เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ4นักเรียนคิดว่าถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้องเพราะ4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ53 เท่ากับ1คูณ53นักเรียนคิดว่าถูกต้องไหมคะข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนช่วยกันแยกตัวประกอบของ40ค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวประกอบของ40ครูจะแยกได้เป็น40เท่ากับ2คูณ20เราจะเห็นได้ว่า2เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่20ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราจะแยกต่ออีกได้เป็น40เท่ากับ2คูณ5คูณ4 5คูณ4ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะดูสิคะว่ามันมาจากไหนเอ่ย มันมาจาก20นั่นเองนะคะ2เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว5เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แล้ว4ล่ะคะเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง4ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราจะแยกต่อค่ะ จะได้เป็น40เท่ากับ2คูณ5คูณ2คูณ2ซึ่ง2คูณ2ตัวนี้นะคะ มาจาก4นั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งวิธีคือ 40 นะคะ ครูจะไม่ใช้2คูณ20 แล้ว แต่ครูจะใช้เป็น4คูณ10 ค่ะ เราจะเห็นได้ว่า 4 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ 10 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราจะสามารถแยกต่อออกได้เป็น 4 นะคะ สามารถแยกออกได้เป็น2คูณ2ค่ะ 10 สามารถแยกออกได้เป็น2คูณ5ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง 4 ตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นข้อนี้นะคะ 40 สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ5ค่ะ หรือเปลี่ยนเป็นรูปของเลขยกกำลังได้เป็น2ยกกำลัง3ความหมายคือ2คูณกัน3ตัวคูณด้วย5นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ คือจงหาตัวประกอบของ 63 63 นะคะ ครูจะแยกได้เป็น7คูณกับ9เราจะเห็นได้ว่า7เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้วแต่ว่า9ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ข้อนี้เราจะยังไม่จบเราจะต้องแยกต่ออีกเป็น 63 เท่ากับ7คูณ3คูณ3ซึ่ง3คูณ3 2ตัวนี้คูณกันมาจากอะไรคะ มาจาก9นั่นเอง หรือเราจะทำได้เป็น 63 แยกออกได้เป็น7คูณกับ9จะเห็นได้แล้วนะคะว่า7เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่9ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แยกต่อออกมาได้เป็น7คูณ3คูณ3ซึ่ง3คูณ3ตัวนี้มาจาก9นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะทำได้เป็น63แยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ3คูณ7จะเห็นได้ว่าคำตอบจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่เหมือนกันกับตรงนี้นะคะ สมบัติการสลับที่การคูณนักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย ครูใช้สมบัติการสลับที่การคูณมาใช้เพื่อที่จะเรียงตัวเลขตรงนี้นะคะ จากน้อยไปมากค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ 63 แยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ3คูณ7หรือทำในรูปของเลขยกกำลังได้เป็น3ยกกำลัง2คูณ7นั่นเองค่ะไปเป็นตัวอย่างที่3นะคะ จงแยกตัวประกอบของ100ซึ่ง100เนี่ยอะไรคูณกันได้100นี่มีเยอะมากครูใช้เป็น2คูณกับ50ซึ่ง2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วแต่ว่า50เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ข้อนี้เราจะยังไม่หยุดนะคะ ต่อไป100เท่ากับ2คูณ2คูณ25จะเห็นได้ว่า2คูณ25นี้มาจากอะไรคะ มาจาก50นั่นเอง ข้อนี้หยุดเลี่ยงคะยังเพราะว่า25ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแยกต่อได้เป็น100เท่ากับ2คูณ2คูณ5คูณ5ซึ่ง5คูณ5ตัวนี้มาจาก25นั่นเองนะคะ ข้อนี้เป็นจำนวนเฉพาะหมดหรือยังเป็นแล้วนะคะ หรือ ทำได้เป็น 100 แยกออกมาได้เป็น 10 คูณ 10 ตอนนี้ครูจะไม่ใช้2คูณ50แล้วนะคะ ครูจะใช้เป็น 10 คูณ 10 ซึ่ง 10 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอน เราจะแยก 10 ออกมาได้เป็น 10 แยกมาได้เป็น2คูณ5 ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราจะแยกตัวประกอบของ 100 ได้เป็น2คูณ2คูณ5คูณ5หรือทำในรูปแบบของเลขยกกำลังได้เป็น2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่ 4 ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของ 165 นะคะ อันแรกนะคะ 165 ครูแยกออกได้เป็น3คูณกับ 55 นักเรียนจะเห็นได้ว่า 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ว่า 55 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราต้องแยกออกต่อได้เป็น 165 เท่ากับ3คูณ5คูณ11 ซึ่ง5คูณ11 นี้มาจาก 55 นั่นเองค่ะ หรือจะใช้เป็น 165 ครูจะไม่ใช้3คูณ55 แล้ว แต่ครูจะใช้เป็น 33คูณ5 ซึ่ง 33 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แต่ 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แยกต่อได้เป็น3คูณ11คูณ5 ซึ่ง3คูณ11 นี้มาจาก 33 นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ 165 สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ5คูณ11 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองแยกตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้นะคะ โดยใช้การคูณมีทั้งหมด 5 ข้อ คือข้อที่ 1 48 ข้อที่ 2 72 ข้อที่ 3 147 ข้อที่ 4 192 และข้อที่ 5 168 นะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยในคลิปหน้านะคะ นักเรียนคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากเลย แต่ต้องรู้จักมันฝึกฝนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย